อืม
ต่อไปก็เป็นเรื่องของปีจอครับ
โอ้ปีจอนะครับ
ปีจอนี่ปีหมา
อ่าปีหมาโอ้ให้นึกถึงโกลเด้นนึกถึง
โอเคฮะ
<laughs> ลาบราดอร์เลย
กดอย่างนั้นเลยนะฮะโกลเด้นลาบราดอร์เลย
ใช่เพราะว่าคือหมามันก็มีหลายแบบเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
หมาที่ให้นึกถึงโกลเด้นลาบราดอร์เนี่ยเพราะว่าปีจอเป็นคนใจดีอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อไม่ใช่เป็นหมาดุเป็นหมาใจดี
เป็นหมาใจดีหมาใจดีหมาใจดีนะครับก็มีดุบ้างอะเนาะอะไรเงี้ยเออแต่แบบว่าส่วนใหญ่จะแบบมีเรื่องของความใจดีมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับความใจดีนะครับแล้วก็ชอบเตือนคนอื่นอย่างเงี้ยเตือนคนนู้นคนนี้อะไรต่างๆเนี่ยว่าเออเหมือนแบบอาจจะไปในทางที่ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าเตือนอุบัติเหตุหรือว่าเตือนในทางที่แบบมีมีผลกระทบที่จะกระทบในแง่ลบอะไรต่างๆเนี่ยนี่คือด้านดีนะฮะนะครับด้านดีของเขามีเยอะมากอืม
ครับ ครับ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะเป็นเจ้านายที่ดีเพราะว่าคอยปกป้องคอยเตือนกันตลอดใช่ไหมฮะ
อืม อืมครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือเขาจะ panic ง่ายนะอะไรเงี้ย คิดเครียดอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยคิดตกใจแล้วก็คิดไปก่อนอะไรเงี้ยเออ
อืมที่ตกใจเหรอครับ ตีตนไปก่อนไข้ด้วย
ทีตนไปก่อนไข้แล้วก็หูเบาด้วยอะไรเงี้ยเออเนี่ยประเภทแบบเนี่ยมาทางไลน์อะ
หวาดระแวงด้วยอย่างนี้นะ
วิธีอะไรทางไลน์เชื่ออะไรเชื่อมากกว่าหมออีกอะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อพอนึกออกเลย
<laughs> เนี่ยปีจอจะประมาณนี้เลยเออมาทางไลน์
อุ้ยพ่อผมเนี่ยปีปีปีจอเนี่ยอย่างนั้นเลยนะฮะก็คือแบบไลน์มาก่อนแต่ถามว่าดีไหมมันก็ดีในตรงรายงานข่าวให้เราแบบระแวดระวังตัวแต่บางอย่างก็คือเหมือนแบบแทบจะเป็นกระต่ายตื่นตูมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เออ เออ ใช่ เออ อ่า ด้วยด้วยด้วย ถูกถ้าเขาเชื่อเขาเชื่อเลยไงบางทีมันขาดการแบบเหมือน
ยั้งคิดใช่ไหมฮะการตรวจสอบยั้งคิด
ตรวจตรวจยังคิดอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละก็คือมันต้องมีภาพอะไรในในมุมมองของคุณปุ้ยที่ว่าสามารถเรียกสติได้ไหม
ผมผมอย่างเงี้ยพอด้วยเรื่องของความตื่นตูมเนี่ยผมก็มองไปที่เรื่องภูเขานะ
อืมอืม
เรื่องภูเขาเนี่ยด้วยความที่ว่า โดยนักกษัตริย์ไหนที่เขาค่อนข้างที่จะว่องไวตื่นตูม
อืม อืมอืม
ค่อนข้างที่จะหวาดระแวงเขาก็ต้องเติมความหนักแน่นดังนั้นผมว่าภูเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ยิ่งปีจอเนี่ยโดยบุคลิกส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักนะปีจอเนี่ยเขาเป็นเจ้าคนนายคนที่ดีลูกน้องรักเขาด้วยความที่ว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยดูแลปกป้องได้ใจลูกน้องแต่ถ้าพอได้ใจเขาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีบารมีมีอำนาจด้วยภูเขาเนี่ยยิ่ง
อืม อืมอืมใช่ โตได้จากลูกน้องอ่า อืม
เติมในเรื่องของอำนาจและก็บารมีให้ลูกน้องเนี่ยยิ่งดีกับเขามากขึ้นไปอีกหยุดนิ่งแล้วก็ไม่ไม่ไม่
อ่า
วิตกมากเกินไป
ไม่หวั่นไหวใช่นะฟังข้อมูลรอบด้านอะไรต่างๆครับ
โอเคฮะอันนี้ก็คือปีจอ
อืม
นะ